ชมบรรยากาศ ที่ที่จะมาสร้างบ้านเนาะอยู่ทุ่งนาครับผมบรรยากาศดีมากเลยมีบัวแดงด้วยนะครับผม บรรยากาศดีมากครับทุ่งนานะครับผมนะครับไม่ต้องแย่งอากาศกับใครเลยนะครับทีนี้ดูนะครับ มีดอกบัวแดงด้วยนะครับ สวยนะครับสวยมากนะครับผม ถ้าถ้าถ้าเราทำ ทำ ความสะอาดหมดนะนะขอบสระนี้ออกกำลังกายได้เลยนะตอนเช้าไม่ต้องไปวิ่งข้างนอกวิ่งออกกำลังกายได้เลยนะครับ
ได้ได้ได้มันต้องวิ่งข้างนอกเลยมันใหญ่มากเลยนะ
แต่ตอนนี้มันก็น่ากลัวคือจะกลัวมีงูนะมันยังมันยังเป็นป่าอยู่จะต้องทำความสะอาดนะครับ
ก็มีงู
คงต้องใช้รถไถแหละนะครับผมดัน จะได้สะอาด
นี่นี่นี่สระใบหนึ่งเลี้ยงปลานิลได้นี่
อืมเนี่ย
พ่อบรรยายเลยพ่อ
เออเนี่ยสระลูกนี้ก็น่าจะ ลอกใหม่นะครับลอกใหม่ก็จะได้เลี้ยงปลานิลเนาะ
อืม
อ่านี่ครับผม บรรยากาศดีนะครับโอ้โหนะครับผม นี่ปลาธรรมชาติก็เยอะนะครับผมขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับ ถ้าเลี้ยงปลานิลก็เหมาะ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 สำหรับปลานิลนะครับผม
นี่เล็กๆน้อยว่าจะทำกระท่อมตรงนี้ค่ะทำร้านค้านะพ่อ ว่าอย่างนี้นะ
เออ ได้ได้ได้ตอนนี้มันต้องทำความสะอาดถนนใหม่หมดอืม
เออ แล้วราคาเราก็จะเอาไอ้นั่นนี่มีกระท่อมไว้ทำอะไรกินอะไรกันเนาะ
ใช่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  ถ้าถ้าเราเลี้ยงปลานิลตรงนี้จะเป็นบรรยากาศที่สร้างกระท่อมได้แจ๋วเลยนะ
อืมอืมอืม
ต้องทำความสะอาดอีกเยอะเลยนะครับ
โอ้ต้องปรับปรุงหมดหมดหมดเยอะเลยพอไปทางโน้นอีกเดินไปโน้น
ใช่ใช่ อืม
ดูต้นไม้
อืม
โอ้โหเนี่ย บัวแดงสวยมาก
บัวแดงกำลังบานนะครับ จะเอาบัวตูมหรือบัวบานเนาะนะครับผมก็เลยบัวตูมบัวบาน <laughs> จะเด็ดทีเดียวเสียทั้งคู่นี่แหละครับบัวตูมบัวบานหอมนะครับดอกบัวแดงนะครับผม
อ่า
เอ่อ
อันนั้นบัวขาวนะ
อืม คือเด็ดดอกนะกินก้านได้ด้วยนะครับเอาไปทำทำกับข้าวได้นะครับผม
แต่พอเดินไป ก็อย่างเดียวกลัวงูเนาะพ่อเนาะ
อันนี้ก็เนี่ยต้นยางนะครับต้นยางนานะครับผมนะอันนี้เนี่ยต้องพืชเศรษฐกิจครับผมต้องเก็บไว้นะครับผมให้ลูกให้ลูกให้หลานด้วยแหละถึงจะได้ผลผลิตนะครับ
ต้นสักตัดไปทำโต๊ะกินข้าวแล้ว
อืม นี่เห็นไหม ต้องเอาออกหมดแล้วมัน มันเก่าแล้วก็ดันได้เลย โอ้นี่แม่
นี่เลยเขาก็จะให้เรา
ต้นว่า
ต้นว่า
เออนี่เนี่ยนี่นี่นี่เห็นไหม
นี่ต้นว่าเห็นไหมทุกท่าน
เออเขาทำประโยชน์อะไรเขาทำเป็นไม้ได้ไหม
เออ
ลูกว่าเต็มต้นเลยนะครับนู่นนู่นนู่นโอ้ดำเลยนะครับผม นี่สะเดา เนี่ยพืชสมุนไพรครับผมสะเดาเต็มเลยรอบเลยนะครับผม
รถปิกอัพวิ่งได้นั่นนี่น่ะ
ได้ดิถ้าเอาออกหมดนะ
ทำบ้านได้อีกต่างหากนี่
ถ้าเราเขาอาตอนเช้าออกกำลังกายรอบสระได้เลยนะแม่
อ่า ว่าเดินระวังนะเดินกลัวงูนะ
อืม
เรายังไม่ชินทางนะเราไม่รู้ว่ามีงูหรือเปล่า
นะ
เฮ้ยต้นอะไรเนาะมันออกดอกนี่
ไม่รู้ต้นไม้กิน
มันกิน กินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้กินไม่ได้
เออ
อืม โอ้นี่แม่นี่เพิ่งเคยเห็น
ต้นอะไรพ่อ
เขาเรียกว่าต้นอันนั้นนะต้นฝ้ายครับฝ้ายฝ้ายดอกฝ้ายนะครับดอกฝ้ายนะครับเนี่ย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 นี่ฝ้ายฝ้ายนะครับผม
เออต้นฝ้ายต้นฝ้าย โอ้ต้นฝ้ายก็มี โอ้ย
อันนี้แหละเขาเอาไปทำเป็น ยัดใส่หมอนนะครับเนาะใส่แต่ผ้าห่มคนสมัยโบราณเขาจะเอานี่แหละนะครับทำต้นฝ้ายต้นฝ้ายนะครับ
อ่า พ่อดูนู่นพ่อมะพร้าวมีลูกด้วยนะแต่มันสูง
วายสูงเกิน
<laughs> มันสูง
เรา เราต้องกินลูกสุกอย่างเดียวครับผมรอให้มันหล่นนะครับผมโอ้
อ่า
โอ้ต้องทำใหม่เยอะเลยนะแม่
ทำไมเยอะเลย
อ่าอ่า
หน้าฝนเนาะมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ใช่ใช่ นั่นแหละต้นไม้พวกนี้ก็ขายได้นะถ้าจะซื้อขายนะแม่ อืมให้เขาตัดเอาไปมันจะได้ มันจะได้สะอาด นี่มะม่วงแล้วก็มีนี่ถ้าเออต้องเอาออกโอ้ทำความสะอาดเยอะเลย รถไถแม่รถไถ รถไถลุงบ่
ลุงเขาขายไปแล้วนะ
บ่
อืม ตั้งรถไถคุณตาเมื่อกี้นี่แหละ
ไปไปไม่ได้แม่
ไปไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่โอ้
โอ้มันอันนั้นเกินไป
ใช่ใช่
นู่นนาเราไปถึงไหนเนาะ
อันนี้ก็ของเราบ่
ใช่
โอ้สวยมาก
เรายังไม่แบ่งกันเนาะ
อ่าอ่าอ่า
ไปสุดแดนไหนเนาะแดนนู้นหรือเปล่านะที่เห็นที่หญ้ามันขึ้นสูงๆเป็นแถวนู่นแหละ
อ๋อ
แม่คิดว่าใช่นะใช่หรือเปล่าแม่ก็ไม่เคยดูนานแล้วเนาะ
อืม มันมีเสาอยู่นะเห็นไหม
เออนั่นแหละตรงเสาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ฝั่งนี้ของเขาบ่
ตรงนี้ของเขาที่เอ่อมีปัญ
เออในในเสาเขานู่นนู่นนู่นเสานู่นแหละแม่
ที่ว่าเอ่อแบบว่าขอทางขออะไรกันนั่นแหละเลยเราตัดสินใจไม่ให้แล้ว
อ๋อ
ปิด
อืม
ยังมีปัญหาเยอะแยะก็เลยปิดเลย
อืม
อืม
โอ้ ต้องทำความสะอาดเยอะเลยนั่น
อืม โอ้โห
หมดไปเป็นหมื่นนู้นมั้งเนี่ยเพราะว่า
หมื่นอยู่ไหม
เออ
หมื่นกว่าๆสองหมื่นนู่นแหละต้องจ้างคนหาคนงานมาช่วยเนาะ
เออ ใช่ใช่พวกนี้ก็ต้องเอาแมคโครได้จกเหมือนกันเอาจกออกไม่ได้นะเนี่ย
อืม
แมคโครทำได้ พวกตรงพวกตอเนาะออกให้หมด
ใช่ แต่ก่อนนี่เป็นกระท่อมนะแล้วก็ทำสะพานลงไป
อืม อืมอย่างเนี้ย ต้นว่าอาจจะเก็บไว้ก็ได้จะ ขายก็ได้นั่นนะกฐินลงนะขายเลยแม่
อะไร
กฐินนรงค์อ่ะมันต้นสูงนะใช่ไหม
นี่เดี๋ยวว่าเราเอามาทำเป็นระแนงอะไรก็ได้ให้เขาเลื้อยทำ
เป็นไม้ทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้แหละแต่ว่าเราน่ะเด็เราจะใครจะทำให้เรา
เออ เออจ้างเขาแล้วเนาะ
เออสุขภัณฑ์น่ะเราก็ทำ จ้างเขามามามาตัดแล้วก็ผ่า
เขาก็รู้อยู่ว่าเราจะต้องเอาต้นนี้ไปทำประโยชน์นี่ต้นว่า
ใช่
โอ้ยพ่อเดินก่อนนะพ่อยุงกัด
ไปไป ไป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 ทางเก่า
พ่อเดินเลยพ่อเดิน ยุงกัดแม่แล้ว
โอ้ย ยุงกัดยุงกัดยุงกัด โอ้โหทำอีกเยอะเลยนะครับ ที่มันสวยมากเลยนะครับเพียงแต่มันไม่มีใครดูแลเนาะ
พ่อไม่อยู่ไง
อืม
ตอนพ่ออยู่นี่เดียวไม่ไม่ให้มีอะไรเกิดวัชพืชขึ้นมาอย่างนี้นะ
อืมอืม อืม
แล้วที่สวนเราพ่อว่าไง
ไหน
ที่เป็นเป็นไร่เนี่ย ที่เราเข้าแม่จะสร้างบ้านอันก่อนน่ะ
อ๋ออยู่นี่ดีกว่า
อยู่นี่ดีกว่าใช่ไหม
อยู่นี่ดีกว่า
อันนั้นก็ได้อยู่เนาะ
เอออันนั้นมันจะเออมันมันถนนมันอันนั้นหน่อยอันนี้ถนนสะดวกสบายเนาะทุ่งนาแล้วก็
มันกว้าง
เราปลูกผักปลูกอะไรก็ได้ใช่ไหมนั่น
ใช่ใช่
ชอบบรรยาชอบบรรยากาศแบบนี้เงียบสงบครับเงียบ
ชีวิตมัน เงียบมากใช่ไหม
ไม่ต้องวุ่นวายกับใครนะครับ
และไม่ไกลด้วย
โอ้ไม่ มะพร้าวเป็นดอกหมดเลยนะ
อ่า นี่เขาต้นอะไรต้นนี้พอนี่
ต้น
ต้นสัก
สักต้นสัก
ยังเหลือเลย
เออ
เหลืออยู่ต้นหนึ่ง
มันเล็กมันใช้มันใช้ไม่ได้เนาะ นานแล้วแหละแต่ว่ามันมันเล็ก
อ่า
อืม
นี่ นี่นี่ตาบอกว่าถ้าจะอ่าโค่นบอกด้วยเด้อเขารู้ว่าเราต้องโค่นนะเขาบอกว่าเรามาอยู่บ้านเขาจะโค่นออกเนาะ
อ่ะ เออเออ โคน
นี่ต้องโค่นหมดเลยแกจะเอาไปทำฟืนแล้ว
อืม เออ
แล้ว
เราเอาเศษท่อนใหญ่ให้ไปมันก็แล้วแต่เขา
แกจะเอาปลายเออแกจะเอาปลายแกอยากได้ปลายแล้วก็เออ อันนี้นะเขาบางคนเขาเอาไปทำฟืนเขาขุดเอาไปได้นะ
ได้นะพวกนี้ได้หมดนะนี่
ได้หมดนะ
แต่มันเอาออกไม่ได้เขาก็หมดปัญญาอันนี้
อืม
เออมะขาม มะขามอะไร
ต้นมะขามแล้วเนี่ย
เออ
ทำไมสูงจัง
เขาเรียกมะขามอะไรนะแบบเนี้ย
มะขามป้อมเหรอ
ไม่ใช่มะขามอะไรไม่รู้นะมันเป็นแบบต้นมะขามแหละนะ
อืมต้นมะขามต้นมะขามนู่น
เออสูงแค่ลูดสุดปอดเลยนะครับเนี่ย
ไม้ก็ทำประโยชน์ได้นะในมะขามเนี่ย
ได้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 ทำฟืนได้อย่างดีเลยนะนี่ทำเสาก็ได้
ทำฟืนทำอย่างอื่นได้นะเพราะไม่ใช่ฟืนอย่างเดียวนะ
เออนู่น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  ไม้พวกเนี้ย
มีประโยชน์หมดเลย
มีประโยชน์หมด
เนี่ยต้นสักที่เอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ให้โต๊ะกินข้าวเนี่ย
อ๋อ อ๋อเอา
ต้นสักเป็นแถวเลยนะ
อืมอืม
เอาพ่อขอจบคลิปจบไลฟ์ไปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
โอเค